มาแล้วเพื่อนๆ รถสายประหยัด 20 กว่ากิโลลิตรครับ ต้องคันนี้ โตโยต้า prius 1.8 Hybrid ปี 2011 สีฟ้าสวยใส ล้อแม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้ว ตัดสดกันไปเลยครับ 219,000 บาท ใครพร้อมมีราคาพิเศษให้ สนใจด่วนๆเลยครับคันนี้ รถเดิมครับ เดิมทีราคาเกือบ 300,000 ครับ วันนี้เฮียตัดใจครับ เพราะว่ามันขึ้นปีศักราชใหม่แล้ว เอาไปครับ แบ่งปันเอาไปนะฮะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย จองผ่านร้าน 1,000 บาท จัดไฟแนนซ์ผ่าน เซ็นสัญญารับรถ ส่วนจัดไม่ผ่านคืนเงินเต็มจำนวนครับ รถจอดอยู่บางบัวทอง ใครอยู่ไกลเอางี้ครับ วิดีโอคอลดูก่อน ดูทุกซอกทุกมุมเอาให้จุใจครับ แล้วค่อยจอง ส่วนใครที่อยากให้เราจัดส่งรถให้ก็จัดให้ได้ครับ ที่นี่ส่งมอบรถเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยเกือบ100 คันเพื่อนๆ ขายดิบขายดี ร้านตรงปก ร้านปลอดภัย สบายใจคุยได้ ราคาไปได้เอาให้เลย ดังนั้นไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวเรามีทีมงานดูแลให้ท่านทุกๆคนไม่ต้องห่วงครับ การันตีครับ 0885845375 ครับพีอูด